สวัสดีครับผมทุกคนเจอกันอีกแล้วครับผมเจอกับผมเกียร์ปัณณวัฒน์ในช่อง Pannawat นะครับวันนี้ตามเคยแล้วผมเปิดคลิปมาผมต้องไปส่งของอีกแล้ววันนี้ผมขายมีดเล่มนี้ได้ครับผมเป็นมีดที่ตีจากเหล็กผานไถนะครับถ้าใครอยากดูมีดเพิ่มเติมผมลงไว้ในวิดีโอ short ไปดูกันได้นะครับเล่มนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยยังไงผมขอไปส่งของก่อนดีกว่านะครับ ส่งของครับพี่ ผมไปส่งของมาเสร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วก่อนที่ผมจะไปส่งของผมได้ถ่ายวิดีโอมีดไว้เป็นวิดีโอสั้นๆ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่ประมาณนี้เป็นวิดีโอ short เพื่อที่ผมจะไปลง short ยังไงก็ถ้าใครอยากดูมีดเพิ่มเติมก็ไปดูในวิดีโอ short วิดีโอสั้นได้นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังส่งเลขพัสดุ ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ส่งเลขพัสดุให้ลูกค้า สั่งจากผมเนี่ยจะส่งรวดเร็วทันใจแล้วก็เลขพัสดุเนี่ยได้รวดเร็วแน่นอนครับผม คือหลายๆคนเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์ของผมนะจากที่ผมขายของออนไลน์อ่ะหลายๆคนเขา ไม่ค่อยอยากจะสั่งซื้อเขาไม่กล้าสั่งซื้อเพราะเขากลัวว่าจะเจอมิจฉาชีพเพราะตอนนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะใช่ไหม ซึ่ง ทำให้คนที่ขายของออนไลน์เนี่ยขายยากไปด้วย เราเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าไว้ใจ ให้ลูกค้า คือทำยังไงก็ได้ตัวเองมีเครดิตที่ดีทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเอ่อลูกค้าเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าคนนี้ขายจริงส่งจริงไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน คือต้องสร้างตัวเองให้ได้แหละให้ลูกค้ารู้ว่า เราเนี่ยเป็นพ่อค้าจริงๆนะอืม นี่นะครับสั่งซื้อจากผมได้เลขพัสดุไวแน่นอน ส่งรวดเร็วทันใจครับผมโอเคครับทุกคนวันนี้ผมตื่นมาแพ็คของส่งของแล้วก็ส่งเลขพัสดุให้ลูกค้า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีลูกค้าที่สั่งของอะไรเข้ามาเพิ่มเติม เวลาตอนนี้ผมจะขอใช้เวลากับตัวเองสักครู่หนึ่ง ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมบอกทุกคนไปในคลิปใช่ไหมว่าผมขอใช้เวลากับตัวเองสักครู่หนึ่งจริงๆก็ผ่านมาสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้แล้วแหละผมไปอัพความรู้เรื่องการเงินมาผมผมไปอัพความรู้เรื่องการเงินการลงทุนก็ไปดูข่าวตลาดหุ้นไปดูอะไรพวกนั้นแหละจริงๆผมก็เทรดหุ้นอยู่ด้วยแล้วก็ไปดูกราฟบิตคอยน์มานิดหน่อยคือผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสำคัญกับชีวิตเรื่องการเงินเนี่ยผมก็เลยให้เวลากับมันค่อนข้างเยอะสักหน่อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมหิวแล้วครับผมไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับไป
มองตรงนี้ทุกวันเลยอะ ผู้ชายเราอยากเลี้ยงผู้ชาย
ก็ตัดตัดบีบีใส่ไข่ลงเข้าไป
ไม่ได้สงสารเด็กมันเอาวันนี้อยากกิน
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินที่ร้านญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลย มีมีดเล่มเล็กที่ โดนใจอยู่นิดนึง แต่ก็นั่นแหละมาเดินตั้งนานไม่ได้เลยเลยครับผม ทุกคนครับตอนนี้เราสองคนกลับมาถึงที่ห้องของพวกเราแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปกินข้าว แล้วก็ไปแวะที่ร้านญี่ปุ่นมาสักพักใหญ่ๆเลย แต่ว่าได้รองเท้ามาคู่เดียว นี่ ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมีพัสดุมาส่งด้วย มีพัสดุมาส่ง พัสดุของน้องฝนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันคืออะไร ว้าว สวยจัง ทุกคนครับเมื่อกี้หลังจากที่ผมไปกินข้าวแล้วก็เพิ่งกลับมาที่ห้องใช่ไหมเพิ่งกลับมาที่บ้าน เมื่อกี้ลูกค้าทักมาหนึ่งคนครับจองมีดเล่มนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้นะสะดวกโอนเมื่อไหร่ผมจะรีบจัดส่งให้ทันทีจัดส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนยังไงก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับผม ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้ว แต่ว่าผมยังมีภารกิจที่ต้องไปทำต่อนะครับ นี่ครับพัดลมเจ้ากรรมของผมครับผมพัดลมของผมมันเสียครับน่าจะเสียที่ตัวมอเตอร์ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าน่าจะต้องซื้อพัดลม นึกขึ้นได้ที่บ้านยังมีครับผมที่บ้านผมอีกหลังนึงนะบ้านของปู่ผม ยังมีพัดลมที่ไม่มีใครใช้อยู่ ผมก็จะกลับไปเอาพัดลมที่บ้านแล้วก็ไปนอนค้างที่บ้านหนึ่งคืนนะครับยังไงก็ต้องเดินทางกันอีกเพราะว่าบ้านผมเนี่ยห่างจากที่ผมอยู่ตอนนี้ประมาณสามสิบกิโลต้องเดินทางสักแป๊บหนึ่งเลยแหละเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมเดินทางกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังขับรถกลับไปที่บ้านเหมือนที่บอก เพราะว่าผมจะต้องไปเอาพัดลม ซึ่งจริงๆคลิปแนวนี้ของผมคลิปชีวิตประจำวันแบบนี้ มันก็ชีวิตประจำวันทั่วไปเลยจริงๆนะคือผมแทบไม่ได้คิดคอนเทนต์อะไรเลย อยากให้รู้จักกันเฉยๆครับผมอยากให้รู้จักกันเฉยๆอยากให้เห็นว่า ชีวิตประจำวันทั่วไป ผมทำอะไรมั่ง และก็แค่อยากให้คุณกับผม รู้จักกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย เพราะจะได้รู้จักกันนานๆครับผม เดี๋ยวไว้เจอที่บ้านครับผมไว้เจอที่บ้าน ทุกคนครับเมื่อกี้ แวะตลาดมาครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู เดินทางกันต่อครับผมไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกลับมาถึงบ้านผมแล้วนะครับนี่แล้วก็ผมต้องฉีดยาพิษสุนัขบ้าให้แมวที่บ้านผมสี่ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฉีดยาให้แมวผมก่อนนะถ้าให้ผมถ่ายเนี่ยไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าน้องฝนต้องจับแมวแล้วก็ผมจะฉีดยาแมวถ้าถ่ายด้วยเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวก
จะดูที่ตัวมากเลยอะ
<laughs> โอเคผมเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมา ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยเราไปฉีดยาแมวกันเสร็จแล้วแล้วก็ผมกำลังกินข้าวอยู่ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆและสองทุ่มครึ่งได้แล้วกินข้าวเสร็จก็น่าจะอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนแล้ววันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ดูสิ่งที่เขากิน มัสมั่นไก่ กินไก่จ้อแต่ว่านั่งกินแบบเครียด เขานั่งกินแบบเครียดมากเลยอะทุกคนเขาไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาบอกว่าไม่อร่อยเท่ามาม่า มาม่าอร่อยกว่า
มาเหรอ
<laughs> ทำไม why why don't understand
I I know I not understand I can I cannot speak English. ทุกคนครับตอนนี้ภารกิจของเราในหนึ่งวันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ผมได้รับการอนุญาตให้ตัวเองไปนอนพักผ่อนแล้วแต่จริงๆผมก็ไม่พักผ่อนหรอกผมมีอะไรต้องทำอีกเยอะแต่ไม่ถ่ายให้ดูหรอกถ้าอยากดูกดติดตามไว้แล้วจะมาถ่ายให้ดูเยอะๆโอเคไหมครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้จริงๆนะอยากให้เจอกันบ่อยๆบ๊ายบายครับผม